เก้าศูนย์น่ะศูนย์ไหม หืม อยู่ข้างหลัง อืม
เป็นอะไรลูกยา ให้ไปแล้วใช่ไหมคนดี เอาไม่ได้อีกที
เขียนให้ชัดๆไปเลย เขียนให้ชัดๆไปเลย
หัวโซบาชาวอีโชยทบโบได้สบายโตสโบปาเชนโตโกมา ถ้าปู่ว่า
ศูนย์ เก้า
ศูนย์เก้า
หืม
ปู่ไม่ได้บอก พวกเจ้าบอกเอง ปู่แค่บรรเลงเสียงเพลงข้าจะร้องให้ฟัง <laughs> ปชัมบดาตาย ปตายสตปตาเสโอ้เก็บปาก เก้า ตัวเก่า
ตัวเก่า ตัวเก่าล่างตัวเก่าอะ ตัวเก่าอะ
เต่าตัวดี
เก้าตัวเก่าเก่าตัวดี
เก้าตัวเก่า
เก้าตัวเก่า
เต่าตัวดี
เก้าตัวเก่าเต่าตัวดี
มันร้องริบรี ริบรี ริบรี
เก้าตัวเก่ามันร้องริบรีริบรีครับผม
เข้าใจไหมลูกยา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ตรงตรงไม่ต้องกลับหัวไม่ปวดเนื้อหมวดตัว
อ่ะตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับหลายคนก็ยังงงอยู่นะครับพี่ทุกคน
กำลังมึนอยู่ครับ
เจ้าจะเอารางวัลที่หนึ่งกันไม่ใช่เหรอ
อ่า
<laughs> ข้างบน
ข้างบน
เก้า
ข้างล่าง
ข้างล่าง
หรือจะเอาในน้ำ หรือจะเอาข้างทาง โวยตาชาวลูบู ถ้าให้เจ้าไปรางวัลที่หนึ่งแล้วนะ ตุ่ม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  ดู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 
เอาชัดๆอืมอืม
สี่
เจ้าฟังให้ดีดูให้ดีดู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 
อืม
ร้องเพลงเป็นเลขเลย
เจ้าฟังให้ดีนะข้าจะร้องให้อีกทีฮ่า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 ปะปาชาโด
ฟังให้ดีครับนี่ฟัง
ฟังให้ดีครับฟังให้ดี รอรอฟังแล้ว
เสยนา โน เสยเรียนา เวรินโด ปู่ดำนำพา ลูกหลานมากราบขอพร วันนี้ลูกเอ๋ยเฉลยดังว่าขนมจีนมีค่าน้ำยาไม่มี ขนมจีนมีค่าน้ำยาไม่มีเอเป็นอะไร เช่นนี้ละจ้าปู่ย่าปู่ดำมาเจ้าค่ะ ปู่ดำมาเจ้าค่ะบอกลูกหลานตรงตรงเถิดหนาละจะมากมีงวดนี้ออกเปียงออกเปียงออกเปียงเปียงเปียงถ้าเทียงนำมาค่าออกเปียงเปียงสามตัวรวดหนา ละจ้ามากมีสามตัวที่ว่าก็ตีลังกากับหลังสามตัวที่ว่ามันตีลังกากับหลังยังชนะ ภาวัง ละจ้ามากมีก็ปู่จ้าปู่จ้าจะทำมาเช่นไร